บทที่หนึ่งถึงสิบสองเนี่ยพูดถึงเกี่ยวข้องกับนิมิตต่างๆที่อิสยาห์ได้รับจากพระเจ้าแล้วก็มาบอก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 กับกษัตริย์อาหัสแล้วก็บอกกับประชาชนอิสราเอล ตั้งแต่บทที่สิบสามจนถึงบทที่ยี่สิบเจ็ดจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพิพากษาที่จะมาถึงชนชาติต่างๆประเทศเพื่อนบ้านประเทศรอบๆอิสราเอลทั้งหลายก็คือสิบสองบทแรกเนี่ยเกี่ยวกับยูดาห์ล้วนๆมีแจมแจมประเทศอื่นมาบ้างแจมซามาเรียบ้างแจมอะไรบ้างนิดหน่อยแต่ส่วนใหญ่อยู่ที่ยูดาห์แต่ว่าสิบสามถึงยี่สิบเจ็ดต่อไปนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับประเทศอื่นๆประเทศเพื่อนบ้านในอิสยาห์บทที่สิบสามข้อที่หนึ่งเขารู้ว่าเกี่ยวกับบาบิโลนตามซึ่งอิสยาห์บุตรอามอสได้เห็นก็คือเป็นการพิพากษาที่มาถึง บาบิโลน เนื้อหาในอิสยาห์ยังคงเทศนาให้กับคนยูดาห์ฟัง ตอนนี้เนี่ยที่พูดถึงบรรดาประเทศชาติทั้งหลายจะถูกพิพากษาถูกพิพากษาเนี่ย วัตถุประสงค์หนึ่งก็คือว่าจะบอกให้กษัตริย์อาหัสรู้ว่า ไอ้บรรดาประเทศเหล่านั้นเนี่ยพวกท่านท่านไม่ควรไปไว้ใจเลยเพราะว่าประเทศพวกนั้นก็เอาตัวไม่รอดเหมือนกันเอาตัวแล้วไม่รอดยังไงล่ะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ <laughs> แล้วก็อิสยาห์ก็เริ่มบอกเอาตัวไม่รอดดังต่อไปนี้อาหัสเนี่ยควรจะไว้วางใจในพระเจ้ามากกว่าไว้วางใจในอัสซีเรียหรือไว้วางใจในประเทศใดๆก็ตามนอกจากบอกว่าไม่ควรไปไว้ใจประเทศเหล่านั้นแล้วก็ จะบอกว่าไม่จำเป็นต้องกลัวประเทศเหล่านั้นเพราะว่าประเทศเหล่านั้นเนี่ยที่ดูเหมือนน่ากลัวที่อยู่รายล้อมเยรูซาเล็มเนี่ยในที่สุดเขาก็จะถูกพิพากษาแล้วก็จะพินาศไป ลำดับการพิพากษา ที่ปรากฏในพระธรรมอิสยาห์เริ่มจากบาบิโลนไปอัสซีเรีย แล้วก็ฟิลิสเตียโมอับซีเรียเอธิโอเปียอียิปต์แล้วก็พูดถึงบาบิโลนอีกครั้งหนึ่งแล้วเอโดมอาระเบียยูดาห์แล้วก็ไทระอิสยาห์พยากรณ์ ยูดาห์ต้องกลับมาหาพระเจ้า วางใจพระเจ้ามากกว่าวางใจคนอื่นนะตอนนี้อัสซีเรียมันจะมาบุกเราใช่ไหมไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพระเจ้าจะจัดการเอง สมาเรียเหรอ ซีเรียเหรอโดนแน่พระเจ้าจัดการเองแต่พอถึงในยุคของพระเมสยาที่ปกครองเราเราจะอยู่เย็นเป็นสุขซึ่งคนอิสราเอลคงคิดว่าเร็วๆนี้แต่จริงๆไม่ใช่ผ่านมา สองพัน ปีแล้วยังไม่ถึงเลยนะฮะ มันไกลกว่านั้นนะแต่เขาคงคิดว่าเร็วๆนี้เราจะอยู่เย็นเป็นสุขพอมาถึงบทที่สิบสามผมเดาว่า ผู้ฟังเนี่ยตั้งใจฟัง ต่อไปนี้เป็นคำพิพากษามายังชนชาติทั้งหลาย เขาคงจะหวังว่า แน่นอนอัสซีเรียมันโดนแน่อัสซีเรียมันโดนแน่เปล่าครับบาบิโลนเอางงมามาจากไหนคือตอนนั้นอัสซีเรียเป็นศัตรูตัวร้ายกาจที่สุดของของ อาณาจักรต่างๆประเทศต่างๆในสมัยนั้นรวมทั้ง ยูดาห์ด้วยก่อนหน้านี้มีการพูดถึงอัสซีเรียบ้างในหลายบท แต่ว่าตอนนี้ครั้งนี้เริ่มต้นไม่ได้กล่าวถึงอัสซีเรียแต่กล่าวถึงบาบิโลนบาบิโลนตอนนั้นเนี่ยยังอยู่ ใต้อัสซีเรียอัสซีเรียยิ่งใหญ่บาบิโลนก็เป็นอาณาจักรเล็กๆอยู่ในอัสซีเรียนี่แหละแต่ปรากฏว่าอิสยาห์เนี่ยพยากรณ์ถึงการลงโทษที่มาถึงบาบิโลน บาบิโลนเมื่อพูดในพระคัมภีร์พูดถึงบาบิโลนมักจะเป็นสัญลักษณ์ของความเย่อหยิ่งในสง่าราศีของมันทั้งในวิวรณ์แล้วก็ในพระธรรมตอนอื่นๆและสิ่งที่พูดกับบาบิโลนสามารถใช้กับอัสซีเรียได้ด้วยเพราะว่าอัสซีเรียเนี่ยก็เย่อหยิ่งเหมือนกันเลยดังนั้นเจอเรื่องคล้ายๆกันแน่ บาบิโลนเนี่ยสุดท้ายจะถูกจัดการด้วย มีเดียเปอร์เซีย นี่นะเดิมเนี่ยอัสซีเรียครอบคลุมพื้นที่ม่วงๆตรงนี้ นะครับแล้วก็ต่อมา โดนบาบิโลนยึดครองแปลว่ากลืนอัสซีเรียไปทั้งหมดเลยไอ้เขียวๆเนี่ยคือบาบิโลนคารุวาเกี่ยวกับบาบิโลนคารุวาแปลว่าถ้อยคำอันหนักหน่วงหรือว่าการ ตัดสินการพิพากษาที่มาถึงบาบิโลนบอกว่าวันนั้นใกล้เข้ามาแล้ววันที่จะมีการร้องห่มร้องไห้อย่างมาก เมื่อการพิพากษาของพระเจ้ามาถึงเมื่อพูดถึงคำว่าวันแห่งพระยาเวห์หรือวันแห่งพระเจ้าจะเป็นหมายถึงวันที่พระเจ้าเข้ามาแทรกแซงประวัติศาสตร์ของมนุษย์อย่างกระทันหัน คืออย่างนี้อัสซีเรียก็เจริญเจริญเจริญอยู่ใช่ไหมถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยอัสซีเรียต้องขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแต่พอวันแห่งพระเจ้ามาถึงผิดแผนด้วยอัสซีเรีย บาบิโลนมาครองแทน บาบิโลนกำลังรุ่งเรืองเนบูคัดเนสซาร์กำลังยิ่งใหญ่พอเนบูคัดเนสซาร์ตายไปตอนนี้ลูกก็ปกครองต่อกำลังยิ่งใหญ่ปรากฏว่าในคืนเดียวอ้าว มีเดียเปอร์เซียมาถล่มบาบิโลนจบในคืนเดียว เนี่ยแปลว่าวันแห่งพระยาเวห์หมายถึงว่าวันที่พระองค์ทรงมาแทรกแซงมันไม่เป็นไปตามแผนของมนุษย์ แทรกแซงประวัติศาสตร์ของมนุษย์ บอกว่าวันแห่งพระเจ้าเนี่ยใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาเป็นในภาษาฮิบรูหมายถึงว่า เตรียมพร้อมเสร็จแล้วเรื่องของวันนั้นทั้งหมดสมมติสมมุติว่ารู้จะแต่งงานเนี่ยใช่ไหมรู้จะแต่งงานแล้วก็แล้วก็จัดทุกอย่างเรียบร้อยแจกการ์ดจัดงานแจกทุกอย่างเรียบร้อยไปอันนี้เรียกว่าวันจะแต่งงานใกล้เข้ามาแล้วในความหมายภาษาฮิบรูนะเพราะว่าจัดเรียบร้อยแล้ว เหลืออย่างเดียวเหลือเจ้าบ่าวไปไหนไม่รู้ <laughs> พร้อมเอาอยู่เจ้าบ่าวมาด้วยเอาเจ้าบ่าวไปซื้อแหวนให้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมานะ ก็แปลว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้หมายถึงว่ากำลังจะมาถึงในไม่ช้าไม่ใช่แต่ว่าหมายความว่าทุกอย่างเตรียมเรียบร้อยแล้ว ในสำหรับวันแห่งการพิพากษาดังนั้น พอรู้อย่างนี้ทุกคนจงคร่ำครวญ เหมือนเหมือนสมมติคนที่จะลงนรกคนกลุ่มนั้นต้องลงนรกใช่ไหมแล้วปรากฏว่าก่อนหน้านี้นรกมันก็เฉยๆนะบอกว่า คน แผนกจุดไฟทูตสวรรค์จุดไฟนรกเรียบร้อยแล้ววุ้ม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 พร้อมแล้ว จงร้องไห้เถิดไฟนรกจุดสำเร็จแล้วเรียบร้อยประมาณเนี้ย ดังนั้นจึงไม่ได้บอกถึงช่วงเวลาแต่บอกถึงช่วงของผลผลที่เกิดขึ้นว่ามันเตรียมพร้อมแล้วสำหรับการนั้นดังนั้นท่านจงร้องห่มร้องไห้จงร้องไห้เถิดเพราะว่าจะมาแน่นอนการทำลายนั้นจะมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จะมาอย่างฉับพลัน มันจะมามากจนกระทั่งทุกคน มือไม้สั่นหัวใจสลายตกใจอ่อนเปลี้ยจนไม่รู้จะหนีไปทางไหนยังไงดีหมดหนทางซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเป็นการพิพากษาของพระเจ้าเป็นการลงโทษของพระเจ้าที่มีต่อความชั่วร้าย คำพยากรณ์ของอิสยาห์ต่อบรรดาประชาชาติเริ่มที่บาบิโลน ผู้ฟังก็ยังจะงงๆบาบิโลนมันก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะอัสซีเรียโหดกว่าตั้งเยอะแต่จริงๆเนื่องจากมันไปไกลกว่านั้นแล้วไงว่าจริงอัสซีเรียโหดแล้วแต่บาบิโลนโหดกว่าอัสซีเรียอีกแล้วก็เริ่มจากตรงนี้ว่า บาบิโลนจะถูกพิพากษา แล้วก็ถูกพิพากษาถูกลงโทษเพราะว่าความชั่วร้ายของเขาเองผู้คนจะกระจัดกระจายเหมือนกับกวางเหมือนกับแกะเหมือนกับละมั่ง หวาดในวันนั้นน่ะเป็นวันที่หวาดกลัว เพื่อเมื่อเขาพยายามหาที่ปลอดภัยแต่เขาจะไม่พบที่ปลอดภัยเลย และนักรบจะถูกสังหาร เนี่ยก็จะเหมือนกับกวางเหมือนละมั่งที่ ที่หวาดกลัวแล้วก็บรรดา นักรบจะถูกสังหารแล้วก็ ไอสิ่งที่เขาทำกับคนอื่นจะเกิดขึ้น ก็คือว่า คนที่ถูกจับได้ก็จะแทงจนทะลุ แล้วก็ทารกของเขาจะถูกฟาดลงยับเยินกับหินถูกฟาดเพราะว่าไปทำกับคนอื่นไว้ดังนั้นตัวเองจะโดนอย่างนั้นด้วยภรรยาเขาจะถูกข่มขืนบ้านเมืองเขาจะพังทลายถูกปล้นแล้วก็ข้อที่สิบเจ็ดบอกว่าพระเจ้าจะเร้าคนมีเดียนให้มาสู้กับเขาผู้ซึ่งไม่สนใจใยดีเรื่องเงินทอง คือว่า ถ้าทหารผู้เหี้ยมโหด บุกมาปล้นบ้าน โดยมันไม่หวังเงินมันมาทำไมวะ หวังอย่างเดียวหวังที่จะทำลายเราให้ พินาศและสาสม คือมันบุกมาด้วยความแค้นมันไม่หวังเงินเลยเงินเอาไปหมดเลยไม่เอา ดังนั้นจะเป็นวันที่น่ากลัวขนาดไหนคือคือถ้าโจรมาปล้นใช่ไหมเอาไปหมดเลยเอาไปเอาเอาไม่หมดเลยโอเคแยกย้ายนะได้เงินมาแล้วนะอาจจะชกทีเอออย่างมากชกทีว่าแต่แต่ว่าอันนี้มันมันไม่เอาเงินอ่ะมันมีเดียนจะบุกมาไม่เอาเงินแต่บุกมาเพราะความแค้นที่บาบิโลนทำกับพวกเขา ดังนั้นมันไม่ขออะไรขอขออย่างเดียวขอทำลายมันให้สิ้นซากซึ่ง เป็นวันแห่งหายนะของบาบิโลนเป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าว่าการพิพากษาจะมาถึงอย่างรุนแรงต่อบาบิโลน ในการบุกของมีเดียนเนี่ย เราเพิ่มนิดหน่อยบางคนเคยทราบแล้ว ก็คือว่าบาบิโลนนครลอยฟ้านะที่เป็นบาบิโลนนะ แล้วก็รอบๆบาบิโลนจะมีจะมีน้ำน้ำล้อมรอบเลยแล้วก็จะมีแม่น้ำไหลมาแล้วก็ไหลออกดังนั้นอุดมสมบูรณ์มากนะอุดมสมบูรณ์แต่ว่าข้าศึกไม่มีทางบุกได้ ข้าศึกกองทัพมาใหญ่แค่ไหนใช่ไหมโอเคอ่าลงสร้างแพข้ามฟากอันนี้ก็ยิงธนูมาก็ตายหมดแล้วใช่ไหมไม่ไม่มีทางบุกได้เป็นเป็นหนึ่งในเจ็ดมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณสวยงามสง่างามแล้วก็มันสร้างได้ไงวะสร้างบนน้ำล้อมรอบแล้วก็มีน้ำไหลผ่านน้ำไหลผ่านคูเมืองแล้วก็ไหลออกไป ดังนั้นก็เลยเรียกว่าเย่อหยิ่งยโสมาก วันนั้นเนี่ยเมื่อกองทัพของมีเดียเปอร์เซียร่วมกัน มีเดียแค้นมากนะว่าบีไม่หรอกเปอร์เซียแค้นแต่มีเดียได้แค้นมากมาไม่เอาเงินนะเปอร์เซียเอาเงินไม่หมดเลยขอฆ่ามันอย่างเดียว <laughs> นะบุกมาปรากฏว่า เบลซัสซากษัตริย์แห่งบาบิโลนนั้นเนบูคัดเนสซาตายไปแล้ว ก็ยังจัดปาร์ตี้เลยที่ไม่มีมือเขียนเนี่ยจำได้ไหมมีที่มีมือเขียนเนี่ยเมเนเมเน ที่บอกว่าวันนี้บาบิโลนต้องพินาศก็ยังจัดปาร์ตี้อยู่เนี่ยปาร์ตี้อย่างนี้เนี่ยโดยไม่ไม่หวั่นเกรงอะไรใช่ไหมเพราะว่ากลัวทำไมไม่มีทางบุกได้อยู่แล้วสบายสบายใช่ไหมปรากฏว่า ไปค้นดูในประวัติศาสตร์ในนี้มีอยู่ในประวัติศาสตร์ ก็คือว่า พอมีเดียนทำอย่างนี้ทำไม่ได้เขาทำไงรู้ไหมเขาก็ทำอย่างนี้เขาก็ มาอยู่ที่ไกลๆตรงเนี้ยเขาก็เลยเริ่ม เอ่อเขาก็ขุดขุดร่องน้ำขุดร่องน้ำอันนี้อาจจะมีแม่น้ำอีกสายอื่นหรืออะไรเงี้ยนะขุดร่องน้ำขุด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 ตรงนี้มาใช่ไหมขุดตรงนี้มาเสร็จปุ๊บพอถึงเวลาแกก็ต่อท่อนี้เข้ามาตรงนี้นะแล้วก็กั้นตรงนี้ไว้เสียดังนั้นน้ำที่ไหลมาเสร็จปุ๊บก็ไหลออกตรงนี้ปุ๊บ ในคืนวันนั้นน้ำตรงนี้หยุดไหล แต่อันนี้มันก็ยังไหลออกไปเรื่อยๆใช่ไหม หยุดไหลตรงนี้แห้งขอดปรากฏว่าปราการที่แข็งแกร่งที่สุดของบาบิโลนตอนนี้มันมีอุโมงค์ให้น้ำเข้าใช่ไหมทหารมีเดียเปอร์เซียไม่ต้องปีนข้ามกำแพงเลย ผ่านอุโมงค์ใต้ดินไปก็ได้เดินผ่านไป โดยโดยง่ายๆเลยแล้วก็บุกเข้ามาแล้วก็ทำลายบาบิโลนแล้ว บาบิโลนมหานครที่ยิ่งใหญ่หนึ่งในเจ็ดมหัศจรรย์ยุคโบราณก็สิ้นสุดลงในวันนั้นแล้วก็อาณาจักรบาบิโลนที่แบบว่าโอ้โหกว้างใหญ่ไพศาลมากเนี่ยจริงๆมาถึงอียิปต์ด้วยบางในบางช่วงของบางช่วงเวลานะขยายบ้างเปลี่ยนมือในในคืนเดียวเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคือแค่จะส่งทหารมายึดใช่ไหมนี่มีมีเดียนนะนี่นี่มีเดียนที่เปอร์เซียตรงนี้นะมีเดียนเปอร์เซียแค่ส่งทหารมายึดตรงนี้ก็ใช้เวลาเป็นเป็นเป็นเดือนเป็นปีแล้วมั้งเนาะแล้วจะยึดในคืนเดียวได้ยังไงก็แบบเนี้ยนะ กษัตริย์ตายแล้วแล้วก็ประกาศทุกคนที่อยู่เคยอยู่ในบาบิโลนแล้วเปลี่ยนราชการนะครับเปลี่ยนเป็นราชการ มีเดียเปอร์เซียอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นตามคำพยากรณ์เนี่ยพอเรียนอิสยาห์นะคือว่าอะไรที่อิสยาห์บอกโดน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 หมดเลยอ่ะใช่ไหม ดังนั้นอะไรที่อิสยาห์บอกว่าพระพรพระพรจะได้รับมันก็ต้องได้สิใช่ไหมเป็นจริงหมดเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมงั้น เราผู้ไว้วางใจในพระเจ้าจะปลอดภัยได้รับการช่วยกู้จะพบกับสันติสุขมันก็ต้องได้แน่นอนใช่ไหมหกศูนย์เก้าเนี่ยมีเดียกับบาบิโลนจับมือกันไปโค่นอัสซีเรียเพราะว่าตอนนั้นอัสซีเรียใหญ่สุดใช่ไหมมีเดียนกับบาบิโลน ทั้งสองอันเล็กๆเนี่ยก็ร่วมกันโค่นอัสซีเรียพอโค่นอัสซีเรียเสร็จปุ๊บเนี่ยอาจจะทะเลาะกันเองหรือบาบิโลนทรยศเขาเลยมีเดียเลยแค้นมากพอแค้นมากเสร็จปุ๊บก็เลยไปจับมือกับเปอร์เซียคราวนี้มาถล่มบาบิโลนแทนอัสซีเรียถูกทำลายหกศูนย์เก้า ส่วนเหตุการณ์เมื่อกี้ที่เล่าเนี่ยมีเดียเปอร์เซียร่วมกันเนี่ยเกิดในปีห้าสามเก้าก่อนคริสต์ศักราชคนมีเดียนบุกมา ไม่หวังเงินทองไม่หวังทรัพย์สิน หวังอย่างเดียวที่จะทำลายศัตรูอย่างไร้ความปราณีคือฆ่า ตกลงมาเพื่อแก้แค้นไม่ใช่มาเพื่อปล้นสะดม ดังนั้นความพินาศของบาบิโลนจึงเป็นเรื่องที่น่าโศกเศร้าอย่างยิ่ง ในข้อที่สิบเก้าอิสยาห์ชี้ให้เห็นอันว่า บาบิโลนซึ่งงดงามสง่างามเนี่ยจะเป็นเหมือนดังเมืองโสโดมโกโมรา ก็คือจะพบเหตุการณ์เดียวกัน กับโสโดมโกโมราคือพบกับความพินาศ โสโดมโกโมราพินาศโดยใคร โดยพระเจ้าโดยพระหัตถ์ของพระเจ้าอิสยาห์บอกว่าบาบิโลนจะพินาศโดยพระหัตถ์ของพระเจ้าซึ่งเป็นพระหัตถ์ของพระเจ้าจริงๆเป็นไปไม่ได้ที่อาณาจักรยิ่งใหญ่อย่างบาบิโลนเนี่ยขี่ม้าเป็น หลายเป็นเดือนเมื่อกว่าจะครบอาณาจักรเขาเนี่ยจะเปลี่ยนผัดอาณาจักรได้ภายในคืนเดียวเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมนอกจากโดยพระหัตถ์ของพระเจ้าแล้วก็หลังจากเธอถูกพิพากษาแล้วก็จะไม่มีคนอยู่ในเธออีกต่อไปจะไม่มีอาณาจักรบาบิโลนอีกต่อไปอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่บัดนี้เป็นที่อยู่ของสัตว์ป่าเมืองที่เคยยิ่งใหญ่ก็เป็นเมืองสัตว์ป่าความพินาศเกิดขึ้นและครอบคลุมไปทั่วและสุดท้ายบาบิโลนก็จะถูกตัดสินลงโทษและสาบสูญไป พอฟังตรงนี้เสร็จปุ๊บผู้ฟังก็จะเกาหัวงิกงิกงิกคือตอนที่อิสยาห์พูดตอนนี้เนี่ยบาบิโลนเนี่ยยังอยู่ใต้อัสซีเรียอยู่เลย นะ บาบิโลนมันจะสำคัญอะไรต้องอัสซีเรียสิใช่ไหมแต่ว่าดันไปพูดถึงบาบิโลนเพราะว่าเห็นภูเขาคนละลูกไงผู้ฟังเห็นภูเขาลูกนี้แต่ว่าอิสยาห์เห็นลูกนู้นไปละนะไกลกว่านั้น ดังนั้นในบทที่สิบสามจึงเป็นคำพยากรณ์เกี่ยวกับบาบิโลนถึงการพิพากษาที่จะมาถึงเพราะเหตุความชั่วร้ายของพวกเขาสิ่งที่เขาทำไว้อย่างไรกับคนอื่น เขาจะถูกทำอย่างนั้นเช่นเนี้ยลูกลูกโดนเด็กเล็กๆถูกฟาดกับหินให้ตายเนี่ยบทเรียนสำคัญจากตอนนี้ก็คือว่าเมื่อมีคำเตือนจากพระเจ้าจงรีบกลับใจเพราะว่าคำเตือน ไม่ได้มีเอาไว้ขู่แต่มีเอาไว้เพื่อให้กลับใจ